อ่ะ วันนี้ร่วมงาน TikTok Award เป็นไงบ้างสำหรับเราเองตัวเอง
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้ว คือมาปีที่แล้วสนุกมากเฮฮามาก ผมได้ประกาศรางวัลปีที่แล้วแต่ปีนี้มาเป็นแขกรับเชิญ อยากอยากมาได้ประสบการณ์อย่างอยากเป็นคนดูอะครับ อยากสนุกเฮฮากับทุกคนแล้วอยากได้เจอทุกคนที่เราอาจจะได้เห็นมาตั้งนานแล้วทั้งผ่าน TikTok ผ่านแพลตฟอร์มอื่น คือ influ แต่ละคนที่มาคือแบบ คือเป็นคนที่ผมเห็นจริง ๆ บางคนคือตั้งแต่เด็กเลยอะครับจริงๆอืม
ส่วนตัวคอนเทนต์ TikTok เราส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางไหนสำหรับตัวเองเองอะไร
ผมจะเน้นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเลย ออกกำลังกายแชร์แบบปีนเขาอะไรแบบนี้ อะไรอะไรที่ผมเห็นว่าสนุกอะผมจะแชร์ลง TikTok มันเป็นแพลตฟอร์มที่ผมรู้สึกว่าแบบ เราทำอะไรเราเล่นได้ เราเล่นกับมันได้อะมันเป็นแพลตฟอร์มแห่งความความความสุขอะครับ เราไม่ต้องจริงจังเราไม่ต้องแบบเออ
มันเป็นชุมชนที่เข้าง่ายถูกไหมแบบว่า
เครียด ใช่ใช่ใช่เราเน้นเพลงเน้นอะไรเรา เรามันเป็นสิ่งที่แบบมันหมุนเวียนได้เร็วอะผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบพี่โอเคปะเนี่ย ไปไปแล้วเหรอ
ตกต้นตกต้น
นึกว่าวูบ สัมภาษณ์ไม่ไหวแล้ว
ถือว่าเปลี่ยน ถือว่าเปลี่ยนเข้าถึงโลกได้มากขึ้นไหมเมื่อก่อนเราไม่เข้าถึงโซเชียลเลย
เข้าถึง ดีขึ้นเยอะครับ อันนี้คืออันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ไงก็ใช่ TikTok มันทำให้เราเปลี่ยนเลยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่แล้วแล้วมันเร็วมาก มันเป็นสิ่งที่ที่เอาจริงนะผมผมเริ่มติดแล้วอะ
เออ
อ่า
ติดการดูนะ แต่ยังไม่ติดการการลง
การทำคอนเทนต์ยังยัง
ยังแต่ว่ากำลังจะเริ่มคือไปเที่ยวไหน ผมจะผมจะลองลงเยอะขึ้นแล้วไปไปไปวิ่งไปออกกำลังกาย ผมก็จะอัดตัวเองทำเพื่อจะได้แชร์กับทุกคนครับเพราะมันมันมันสร้างสังคมได้ได้ดีมาก เพราะคนเยอะมาก TikTok เป็นคนที่แบบ engage เยอะเยอะมากจริงๆครับเออ
เคยลองขึ้นไลฟ์บ้างไหมอะไร
เคยอะไรนะครับ
ไลฟ์ TikTok อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะมองแบบ
เคยไลฟ์ TikTok ของของแบบยังไงอะ
แบบขึ้นไลฟ์คุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้
ยังเหรอ
อ๋อเคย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 รอบนึง
ย เออ
และเคยให้มีพีพีเคยลากผมมามาไลฟ์กับเขารอบนึงเหมือนกัน แล้วผมก็งงมากว่ามันใส่หน้ากากใส่หมวกใส่อะไรผมก็ไม่เข้าใจ
อ่า
โอเค
ให้ของขวัญแจกของขวัญอ่า
ใช่มี ให้ของขวัญใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งก็สนุกได้คุยอ่ะมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ที่คุยได้แบบกับแฟนคลับโดยตรง
จะเป็นการฝึกเราได้ไหมแบบเออต้องพูดต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบเออละลายพฤติกรรมของหนุ่มมาดนิ่งๆของเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ละลายได้ละลายได้จริงๆครับ
มันโอเคขึ้นไหม
อ่าฮะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ดีขึ้น ดีขึ้นมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ครับแต่ผมพูดตามตรงว่ามันผมก็ยังงงๆอยู่แหละ ตอนไปแต่ว่ามันมันก็เป็นแบบ เออ เราไปแล้วไม่มีใครจ้านเราเราก็แบบมีความสุขกับเขาได้
ถือว่ามีความสุขเนาะเวลาเข้าไปใน
มีความสุขมีความสุขทุกรอบทุกรอบครับ
อ่ะคือว่าถ้า
ช่วงนี้เอมทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้ผมก็กำลังเตรียมละครเรื่องสองซีรีส์เรื่องสองอยู่ แต่ว่ายังไม่เริ่ม pre-production จริงจังผมเลยตอนนี้ได้มีเวลาส่วนตัว เลยได้ได้มีโอกาสเที่ยวออกกำลังกายไปหาเพื่อนไปไปไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ ได้ได้ใช้เวลาส่วนตัวได้ได้เยอะขึ้นได้พักผ่อนครับช่วงนี้เติมเต็มมากกับการแบบไปหาเพื่อนเนี่ยตอนเนี้ย
พอ พอมันจะเริ่มเรื่องที่สองอะความกดดันหรือความ relax ของเรามันมันมีมากน้อยเพียงใดอะ
โอ้ชิลขึ้นชิลขึ้นเยอะชิลขึ้นเยอะแล้วแล้วอาจจะออกมา ความชิลไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ได้แบบพยายามนะไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันแบบโอเคเราเรารู้แล้วว่าจะเจอประมาณไหนทั้งการถ่ายละครการเข้ากับเพื่อนร่วมงานการ พี อาร์ ละครทุกอย่างผมเริ่มไม่เกรงเริ่มแบบเล่นได้มากขึ้นแล้วอ่ะผมจะแบบผมว่ารอบนี้ตอนยิ่งตอน พี อาร์ ผมจะได้สามารถแบบ enjoy มากขึ้น
ความกดดันมันลดลง
ลดลงลดลงครับลดลงแต่เราเราเราทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วแหละ
มันจะมีความยากเกิดขึ้นไหมฮะ ความยาก
มี มีอยู่แล้วครับแต่ว่ามัน โชคดีที่มันมันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะพอละครมันเปลี่ยนเรื่องตัวละครมันเปลี่ยนเรื่องทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วเรื่องนี้ผมผมเป็นตัวละครที่ ไม่เหมือนตัวจริงของผมเท่าไหร่
ก็คือต่างกันเลย
ต่างกันต่างกับนายเยียเรื่องแรกของผมเลยครับ
การทำการบ้านล่ะ
ก็ยังหนักเหมือนเดิมเพราะว่าผมยังติดภาษาอังกฤษอยู่แต่ก็ก็พยายามฝึกอยู่ครับเออ
พ่อดูก็ยังให้คำปรึกษาอยู่ตลอด
พ่อดูตอนนี้หนีผมไปแล้วพ่อดูตอนนี้หนีหนีไปเที่ยวก่อนผมเนี่ย
รอไม่รอเราแล้วงอนเลย
ไม่งอนแล้วครับเออผมงอนเขาอยู่ตอนเนี้ยสลับกันแล้วตอนนี้พ่อยุ่งตอนนี้ผมชิลสบายสบายครับ
อ่า เดี๋ยวจะมีใกล้จะปีใหม่แล้วจะมีทริปเวลาทริปเยียวยาคุณพ่อไอ้เยียวใจคุณพ่อ
ไม่กับคุณพ่อไม่มีไปไปไปหนีไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว
เยียวยใจคุณพ่อไม่มีมีแต่เยียวยใจตัวเองเหรอ
เยียใจตัวเองครับเออจริงๆมีเดี๋ยวผมกำลังจะไปเกาหลีเดือนนี้เนี่ย
มีมีไปไหนครับ ไปเขาใหญ่
เกาหลีเกาหลีครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นพี่ดีว่าอะไรอ่ะ
เกาหลี ได้ยินว่าเขาใหญ่
เขาใหญ่เขาใหญ่ไปมาแล้วไปสปาร์ตันไปแล้วไปเดี๋ยวผมอยากวิ่งมาราธอนผมอยากอะไรตอนนี้คือใช้ชีวิตแบบ
เออ
คุ้มมากๆครับตอนเนี้ยอะไรที่อยากทำก็ก็ลงทุนไปทำเลย
เป็นเพราะว่ามันมีเวลาพักผ่อนเยอะหรือยังไงเอมหรือว่า
ไม่เยอะไม่เยอะผมเลยแบบเร่งให้มันแบบ
อ๋อ
เสร็จๆภายในเดือนนี้กับเดือนหน้าครับก่อนก่อนปีใหม่
แล้วก็ลุยกลับมาลุยรับงาน
ใช่ครับลุยกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ลุยกลับไปทำงาน
พูดถึงเรื่องเรื่องวิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันหลงใหลเรื่องกีฬาการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งผมไม่นึกว่าสักวันผมจะเป็นคนที่วิ่งนะแต่มันเหมือนมันตามเทรนด์เหมือนกันในระดับหนึ่งคือมันมันเป็นวิธีที่ผมเป็นคนที่ชอบกินมากและวิธีที่จะจะกินแล้วแบบเราไม่อยากตัวใหญ่ขึ้นเพราะเราอยู่ในวงการนี้เนาะ ก็ต้องวิ่งพอเริ่มวิ่งแล้วเราเริ่มจับเวลาแล้วมันเรามีคนเราเป็นคนที่มีความแข่งขันสูงมากอยู่แล้วมันเลยแบบเฮ้ยเราต้องชนะเวลาของเราต้องชนะเวลาของเพื่อนแล้วต้องลงแข่งจริงๆอะครับเออ
ว่าใครเป็นคนดึงให้เราเข้าสู่การวิ่ง
ตัวเองเพราะเราชอบกินแค่นั้นเลยเราเราชอบกินขนมเราชอบกินอาหารชอบชาบู
อ๋อตัวเอง อ๋อ
อยากจะจริงจังไปถึงแข่งแบบว่าจริงเอาลงเอาเหรียญอะไรเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายเป้าหมาย
เอาสิเอาเอาผมอยากวิ่งมาราธอน และเอ่อตอนนี้คือผมกำลังพยายามวิ่งห้าโล ต่ำกว่ายี่สิบนาทีอยู่แค่นั้นนะอืม
โอ้ห้าโลยี่สิบนาทีเร็วนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับอืม
แต่ว่าชกมวยก็ยังชกอยู่ใช่ไหม
ชกอยู่แล้วมันเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมอยู่แล้วอันนี้จะไม่มีไม่มีทางทิ้งขาดจากการต่อยมวยครับ
อ๋อ เป็นสิ่งที่เออ
เหมือนเราก็มีแก๊งแบบดาราไปวิ่ง ไปวิ่งด้วยกันใช่ไหมคะหรือว่า
เพื่อนเพื่อนแก๊งดาราไปวิ่งด้วยกันอะไรอย่าง
แก๊งดารา
มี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 
เงี้ย
มีใครบ้างครับพี่นาย
ได้วิ่งวิ่งกับพี่นาย
เออ
น้องน้องน้องเทศต้องพูดว่าเทศ
เออ
จริงๆชื่อมันคือเทศแต่ต้องพูดว่าเทศใช่ป่ะ
เออ
อ่าอ่า
แก๊งอันธพาลใช่ไหม
เทศ ใช่ใช่ใช่น้องบูมทุกทุกคน
มาลงดี
บูมด้วย
แก๊งแก๊งสองสี่เก้าเก้าเขาเขาวิ่งกันอยู่ครับ
แก๊งนี้เขาก็ฟิตกันเวอร์เนอะ
แต่
ฟิตมากฟิตมากพี่พี่นายตอนนี้คือหุ่นแบบดีมากตอนเนี้ย
เออเพราะว่าพี่นายเขาเขาไปเก็บเวทีต่างประเทศมาเออ
แรงบันดาลใจเหมือนกัน ใช่เขาไปเขาไปวิ่งมาราธอนแล้วเขาเป็นเขาเป็น
หลายๆที่แล้วอะ
inspire เหมือนกัน
เออ
พี่นาย
มีชวนชวนเรา
ใช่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 ได้ได้คุยกันอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ร่วมแบบวิ่งมาราธอนกับเขามีพี่นายกับพี่พี่แอนทองประสมมาที่แบบ เห็นแล้วแบบอยากอยากอยากทำตามเขาได้ครับ
เออแสดงว่าเอ็มอยากมีร่างทองเหมือนเขาเหรอ
ใช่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 ครับอยู่แล้ว
จริงปะเนี่ย เราวางแผนยังไง
อะไรนะครับ
วางแผนยังไงจะได้เห็นเมื่อไหร่
อ่าเรื่องต่อไปผมยังไม่ได้ยังไม่รู้ว่ามีฉากถอดเสื้อฉากอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมเดาว่าน่าจะมีแหละยังไงก็น่าจะมีเพราะฉะนั้นผมจะ
เริ่มยังครับ
สร้างร่างทองให้ให้เรื่องนี้อืม
ก็ฟิตรอเลย
ฟิตรออยู่แล้วเริ่มแล้วครับตอนนี้ฟิตแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วดูเหงื่อเต็มเลย
มัน
กี่เปอร์เซ็นต์หรอ ตอนนี้หรอ
เฮ้ยอย่าดูอย่างวันนี้
สี่สิบ สี่สิบ
อันนี้ของตัวเอ็มต้องแบบรีหรือเพิ่มหรือ
ผมผมเป็นคนที่กล้ามใหญ่อยู่แล้วต้องต้อง lean ต้องเน้น lean แล้วเราพยายามเก็บกล้ามเนื้อให้ให้อยู่มั่นคงประมาณระดับนึง
แสดงว่านายธรรมก็เป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้เรากู้ร่างทองของ
ใช่นายณภัทร ณเดชน์ด้วย
อ๋อพี่ณเดชน์ด้วย
ใช่พี่ณเดชน์ด้วยอ่าครับ
เราก็อยากติดในเขาเรียกว่าในวงแบบนั้น
ใช่เราอยากอยากเราทำเราต้องต้องอยู่ top ครับ
ตั้งเป้าหมายไว้ของตัวเอง
อันนี้ผมผมไม่มีเทรนเนอร์ ผมทำเอง
เอง ตั้งตั้งเป้าหมายว่าจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรยังไงสำหรับตัวเรา
สำหรับตัวเราเหรอครับอยากดีขึ้นทุกวัน ไม่ไม่รู้ว่านั่นหมายความว่าอะไรแต่ว่าทุกวันต้องต้องมีความดีขึ้นความคืบหน้าแต่ว่า ละครซีรีส์เรื่องหน้าต่อไปอ่ะเจอกันปีหน้าแน่นอน
อ๋อ
ปีหน้าน่าจะต้นปีครับ
แล้วก็ แล้วก็จะถ่ายแบบด้วยเนาะ
อะไรนะ
ก็จะถ่ายแบบให้เราเห็นในร่างทองของเอง
ถ้าเกิดมันถึงจุดนั้นจริงๆต้องต้องมีอยู่แล้วแหละต้องมีอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
เหมือนที่พี่นายทำเนาะ โอเคครับ
ครับ